นี่ นำมามาพ้อฮังนั่น ฮังแต่เก่านั่นเอง ก็สิเป็นฮังปีนี้
เอา สบายดี สบายดียามเช้า มื้อนี้ก็ตื่นนอนมา เฮาก็สิไปนำหมูป่า ทางนายพรานเพิ่นนำเมื่อวาน เพิ่นยิงประมาณ 4 โมงแลง แล้วเพิ่นนำฮอดประมาณ 7-8 โมงกลางคืน มันบ่ยังเห็นนั่นฮอยตีนมัน เพิ่นก็มาเบิ่งตอนเช้านี่ ทางซุมเฮาสิไปนำเบิ่ง <coughs> นี่ก็ผลงานของอันน่ะซุมเฮาเมื่อคืนนี่ เป็นกะปูแดงกับเห็นอมตัวหนึ่ง <coughs> เอา เป็นอะไรกับไปเบิ่งกันเบิ่ง มันไปนำสิพ้อสิเห็นมันหรือบ่ ไป มานี่นะ ปั๊บ ปั๊บ โอ้ เกย ว่าเฮาก็มาทางนี้เนาะ สองคนเพิ่นก็เดินทางไปก่อนนะ ซุมเฮาก็นำก้น สามคน เพิ่นสิออกไปจอบกระฮอกแต่เช้านะ เออ เออ เนาะ เดี๋ยวนี้ซุมเฮาก็ย่างขึ้นมาชันภูละ กำลังโทรหาหมอมือหมอยามเบิ่งว่า หมูป่ามันสิตายหรือบ่ ติดบ่ เออ ติดอยู่เนาะ
ພໍເດ້ ພໍຢູ່ໃສ? ເຈົ້າຢູ່ໃສ? ສົ່ງເບີແມ່ ເບີແມ່ເທົ່າໃດບະ? ສົ່ງເຂົ້າເຟສພໍ່ແມ່ນເດີ.
ເອົາ ລໍຖ້າອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຖືວ່າ
ອັນເລີຍ
ຄົນໜຶ່ງໄປຫາອັນຈ້າງ คนหนึ่งอยู่เฮือน อันผู้ที่โทรถามมันอยู่เฮือน จั่งใดจึงโทรถามเบิ่ง พากันยิงนกค้างอยู่เทิงบ่ตก พุ้น จักสิแนวใดมันจึงสิตก ว่าสิปีนขึ้นเอาก็คือว่าสูง
ลองพอเบิ่งดู อันตะหมูหั่น สมมุติว่ามันตายหั่นน่ะ ตายจากบ่อนกันยิงเก่าหั่น หรือว่ายิงมือตู้ยิงสองเตื้อ
มันก็ยิงเก่า
ก็ยิงเก่า
<laughs> เอา ตามนั้นล่ะ เพราะว่าถามมันน่ะ ผู้เป็นหมอเป็นนั่นก็ถือว่า เว้าว่าอันยิงสองเทื่อหมูหั่น แต่เพิ่นเว้าว่าอันสองแถวอันยิงบ่อนเก่าหั่น ทางซุมเฮาก็สิเดินทางไป มุ่งหน้าไปเบิ่ง
คันแถวยิงเก่ามีเปอร์เซ็นต์อยู่ เพราะว่าฮอยตีนมันกลับคืนไปทางเก่า
กลับคืนไปทางเก่าอะ เพิ่นโทรเมื่อคืนนี้นี่ สิ่งของต้องตกข้าง เอ๊ะ เฮ็ดจั่งใดสิตกวะ บ่ได้ตกง่ายๆ เจ้าเอ๋ย นี่ ป้าโธ่ ถ้าบ่เก่งขึ้นมาบ่ได้มันได้ ตกลงไปไสละ ปั๊บ ໂອ້ ມັນຢູ່ ມາກິນໝາກໄມ້ ໝານໂຕໜຶ່ງລະ. ຄຸມຕໍ່ ຄຸມຕໍ່
ໂຕໜຶ່ງນາງ ໂຕໜຶ່ງນາງ.
ໝູ. ໂອ້ ຂ້າງເນາະ. ໂອ້ ຍາມຝົນຕົກກັນວ່າແຕ່ສັດນອນ. ເຮັດຈັ່ງໃດທາງຊຸມເຮົາຍິງກະແຕ ຫຼືວ່າກະຈອນໂຕໜຶ່ງນະ ໄປຊອກກ່ອນ ຈັກຊິເຫັນບໍ່. ໂອ້ຍ ຖືກຢູ່ ຖືກຢູ່ ເຫັນ. ກະຈອນ ຄິດວ່າໂຕກະຮອກ ກະແຕ ບໍ່ແມ່ນ. ໃຫຍ່ເຕີບຢູ່ ກະຈອນນີ້ກະ ສ່ຳກະແຕ. ມາຊຸມເຮົາຊິນຳໝູປ່າໄປເລື້ອຍໆ ເພາະວ່ານຳມາໄດ້ໄລຍະໜຶ່ງແລ້ວ. ນຳມາ ນຳມາ ມາພໍ້ຮັງ ຮັງແຕ່ເກົ່ານັ້ນເອງ ກໍຊິແມ່ນຮັງປີນີ້.
โอ้โห มา มาเหยียบใหม่ๆ ห้อยมานี่ได้นี่ ห้อยมาทางนี้ได้นี่ ห้อยไปพุ่น มันสินำไปนี่ ปั๊บ
ห้อยมาตัวนี้
จริงกันอยู่นี่เนาะ
ตัวนี้ ห้อยคืนมานี่ อันนี้ห้อยลง อันนี้ห้อยเติบก่อน
ห้อยเติบก่อน
ตัวนั้นน้ำใช่ไหม
ไปให้เลย เข้าไปทางนี้ นี่มา โอ้ เลือดสาด ติดไม้ นี่ฮอยตีนมันก็ขึ้นมานี่ ใช่เนาะ นี่ เนาะ มานี่
ออกขึ้นมาใช่ไหมเลย
โอ้ นี่เลือดมันติดนี่ โอ้ย
ใช่ เห็นเลือดแล้วปะ
เออ นี่เลือดมันติดนี่ นี่มัน อ๋อ โต นำมา นำมา ฮอยมันอยู่นี่ ลึก โอ้ย เอาคนไปลงมา นอนอยู่นี่เด้ หม่องมันนอนอยู่ นี่ก็นอนอยู่นี่ด้วย ก็ได้ตัวประมาณตัวหนึ่งเนาะ เป็นหาตีนแต่ตัวหนึ่ง
ผมมาเลย
ມີທາງໄປບໍ່?
ເປີດເຄື່ອງຍັງໄດ້ຢູ່ໂທລະສັບເຮົາ?
ບໍ່.
ໄປທີ່ໄດ້ກິນຄືນບໍ່ຖົງ ໄປເປີດແລ້ວ ແຄ່ຟັງສຽງຄົນໄທບໍ່ຖົງ.
ອັນນີ້ກະຊິອອກໃສນີ້? ປາໂຕ ເພິ່ນພາປີນຂ້າມເລີຍຜານີ້ມາ ບໍ່ທຳມະດາ. ໂອ້ ນີ້ມີແຕ່ຫີນເປັນຄົມເປັນຄົມ.
ຜາໃຫຍ່ກໍໄປ.
ເອົາ ຫຼັງຈາກອັນນ່າ ນຳໝູປ່າກະບໍ່ໝານ ແຍກຍ້າຍໄປກັບທີມງານ ດຽວນີ້ກະໄປໃຜໄປມັນ ບ່າວສີກະຄືວ່າໄປຄົນດຽວ ຍ່າງມາຄົນດຽວ ດຽວນີ້ຈັກເພິ່ນໄປໃສໝົດ ເອີ້ນບໍ່ຍິນຂານ. <coughs> ດຽວນີ້ກໍຊິໄດ້ກັບມາຫາທີມງານເບິ່ງ ວ່າເພິ່ນມາຮອດແລ້ວບໍ່ ບໍ່ແມ່ນວ່າເພິ່ນໄດ້ແລ້ວບໍ່ຈັກ.
โอ้ย เมื่อยเลยหากมาหอดทางทีมงานเขาเก็บเครื่องเก็บของทาแล้ว <coughs> หมานอยู่บ่
ว่าบ่เข้ามาอีก
หมานบ่
มัน
โอ้
ระดับนี้ละ
เบิ่ งส่งคือสิคิดฮอดเมียแล้วเนาะเบิ่งเนาะ
แนวเลย
เก็บเครื่องเก็บของก็มูเลย
แล้วถ้าฟานคำหน้าเนาะ
ของขาดมาลายมือแต่นี้
ตรงแต่ตัวนี้เหรอ <coughs> โอ้ เนี่ยอะเนี่ยว่ะเดี๋ยวทงเสือ
ครับไอ้คอมบอก
เรื่องง่ายเลย
เอ็ดคือบ่จิบ่มีรู้
โอ้
มือเลย
ออก
โอ้โหเลย เอา
เด้
โอ้เป็นอย่าง
ย่างจ้านะ โอ้มาแต่นาก็ชีวิตเพิ่นแล้ว
คิดแล้วเนาะ
ได้มาแต่นา ก็ได้กันนะ
หนักคือเก้าหน่วยถงกันเอ้ย
เหมือนเริ่มว่ะ
เพื่อจะเอาเปตัวหอกเปแล้ว มา
เฮ้ยเอามีแห้งจุเปถงก็เสร็จหนักคือเก้าผู้นี้ ผู้นี้สามเครื่องใช่ไหม ทางอันตอนซาก ว่ามาที่นั่งโอ้ย30 นาทีสิเพื่อน
มานั่งพักก่อนหน่อย
มานำ อันมัน
มีอะไรเลย เวลาเมื่อเล่าซะ เลย
บิโลบ่ควายแหละเบิ่งตรง
เลยยาก
หลายเปื้อให้อยู่ไกล
โอ้ยเยอะตะกร้า
ช่วยใส่เบามัน
เอาหลังจากมาหอดอันน่ะแคมป์กับพอแต่มาหอดทีมงานพาเก็บเครื่อง นี่สิย้ายบ่อนสมัครเมื่อเฮือนบ่เมื่อเฮือนซะ แล้วเพิ่นสิพาเมื่อเฮือนตอนนี้นะ โอ้ย เอาวันนี้ก็สิได้กับเพื่อนกับซ่านแล้ววันนี้นี่ ลุกจากอันน่ะที่พักของบ่าวสีเมื่อเฮือนก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณ3ชั่วโมง ถ้าได้เป็น หลักเรือเป็นกิโลก็สิประมาณ 7-8 กิโล